สวัสดีจ้าทุกคน นี่เห็นบ่นี่ วันนี้ค่ะ มาเบิ่งกันเด้อว่าเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนี่สิเฮ็ดเมนูหยังเนาะนี่มีเส้นขนมเส้นแล้วเนาะจ้า นี่ก็เป็นน้ำปลาร้ายำนะคะ วันนี้เราสิมาเฮ็ดยำขนมจีนหรือยำข้าวปุ้นนั่นเองนะจ๊ะ นี่ค่ะก็สิมีกุ้งกับฮอทดอกเนาะจ้า ที่สิใส่ในยำข้าวปุ้นมื้อนี้เนาะค่ะ แล้วก็สิมีนี่ผักเซลารีค่ะขึ้นช่ายกับหอมแดงค่ะ มีผักเท่าใดก็ใส่เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะบ่ซีเรียสเรื่องผักเนาะจ้าเดี๋ยว นี่ก็สิเป็นข้าวปุ้น แล้วก็น้ำยำเนาะค่ะ ปรุงแล้วเรียบร้อยเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า นี่ เห็นบ่พี่น้อง กุ้งเฮาก็ลวกแล้วฮอทดอกเฮาก็ลวกแล้ว เหลือแต่มายำเนาะนี่เฮาก็นำข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนั่นเองนะจ๊ะเข้าไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องง่ายๆสไตล์เจปุยอีกแล้วสำเร็จรูปทั้งหมดนะคะ <laughs> ก็บ่ว่าบ่แม่นสำเร็จรูปดอก หมายถึงอันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าเนาะจ้าน้ำปลาร้าบีบบักนาว เติมน้ำบักขาม ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นลงไปเนาะจ้าแล้วก็ยำยำเข้าไปค่ะก็สิมีเติมแหน่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ตัดเค็มเนาะค่ะ แต่ว่าเปรี้ยวนำจ้า นี่พี่น้อง คนเข้าไปคนเข้าไป นี่แล้วก็ใส่อันผักลงไปเนาะจ้าคนไปคนมาอยู่นั่นล่ะ คนให้มันได้ที่เนาะค่ะ อาจสิเป็นเส้นเละๆมุ่นๆเพราะว่าอันเส้นนี้อันปุยต้มไว้แล้วแล้วก็แช่แข็งไว้เอามามันก็เลยสิอันออกเป็นแนวนี้เนาะค่ะพอเอามาลวกอีกทีหนึ่งก็เลยกลายเป็นแบบว่าเส้นอาจสิเป็นมุ่นๆแหน่เล็กน้อยแต่ว่าก็กินได้คือกันเนาะค่ะ เพราะว่ายุคนี้ยุคประหยัดค่ะมีหยังเราก็กินเนาะบ่จำเป็นที่สิต้องซื้อใหม่อยู่เรื่อยเนาะจ้านี่จ้าได้เวลากินแล้วเนาะนี่ เห็นบ่นี่ เป็นไดกะ ถึงมันสิดูจืดชืด แต่ว่าก็รสชาติใช้ได้เนาะจ้า มาเลย มาเด้อ มากินนำกันนี่พี่น้อง มารับประทานนำกัน มาทานด้วยกันนะคะ ประมาณนั้นเนาะจ้า นี่ อันนี้ข้าวปุ้นนี่กะแซ่บจ้ะ นี่มาเบิ่งกินคำใหญ่ๆ เลย นางปุ๋ย นางเจ๊ปุ๋ยกินคำบักใหญ่เลยพี่น้อง ว้าย สั่งบ่อยากอายเนาะ กินคำใหญ่ๆ ว่าซั่น <laughs> มาจ้า มากินนำกันเนาะพี่น้อง นี่ เป็นช่วงเวลาพักเบรก พักกลางวันของเราเฮานั่นเองเนาะพี่น้อง นั่น ลิ้นรัวลิ้นพันขนาดบ่ได้กินหยังเด้นี่ นี่กะอยู่ในสภาพที่กินนะคะ ว่าก็นั่งกินแบบนี้ กินแบบนี้ค่ะ <laughs> ยามเที่ยง ยามเที่ยงของอยู่นี่เนาะจ้า อยู่เยอรมันเนาะจ้า ก็กินแบบนี้ล่ะค่ะ กินง่ายๆ สไตล์เจ๊ปุยเนาะค่ะ